มาถึงวันนี้ใครที่ซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra ไปแล้วนะครับ ก็น่าจะจองกันไปเรียบร้อย แต่มันยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนนะครับ ไม่ต้องการปากกา S Pen น่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกคือ เอส ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสอง Plus เนี่ยจะเป็นรุ่นไหนดีนะครับ จากที่เคยติดค้างกันไว้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเปรียบเทียบ สอง รุ่นนี้นะครับ ว่านอกจากหน้าตาขนาดตัวเครื่องที่แตกต่างกันแล้วเนี่ย เรื่องของการใช้งานกล้องมีความแตกต่างกันไหม แล้วจะเลือกรุ่นไหนดี อย่างแรกที่ขอพูดถึงก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องฟังก์ชันฟีเจอร์และการใช้งานทั้งสองรุ่นนี้มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของสเปคฮาร์ดแวร์เอาหลักๆในส่วนของการทำงานตัวเครื่องก่อนนะครับ ก็คือ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เหมือนกันนะครับ RAM ROM ได้มาเท่ากัน คือมี แปดร้อยยี่สิบแปด กับ แปดสองห้าหก ใช่ไหมครับ เหมือนกันหมดครับ แล้วถ้าเกิดแบบนี้ทดสอบพวก benchmark คะแนนเป็นยังไงบ้าง มันก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับ ด้วยความที่ถึงแม้ว่าหน้าจอ สอง ตัวนี้มันจะ หกจุดหนึ่ง กับ หกจุดหก ก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวของพิกเซลความละเอียดหน้าจอเนี่ยมันสูงสุดที่ Full เอช ดี Plus เหมือนกัน ทำให้การทดสอบต่างๆนะครับที่อิงเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ มันก็เลยออกมาผลใกล้เคียงกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับในแง่ของการใช้งานทั่วไปประสบการณ์ของการได้รับฟังก์ชันฟีเจอร์ One ยู ไอ มาครบไม่ครบต่างกันมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือเสมอกันไปเลย ไม่มีใครได้คะแนนเพิ่มเติมนะครับ เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ก่อน คราวนี้ก็มาต่อที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพครับ สาม กล้องเหมือนกัน เซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็ telephoto ระยะซูม optical สาม เท่า สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ลองถ่ายรูปออกมาแล้ว เหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองไปชมตัวอย่างภาพถ่ายก่อนก็ได้ เนี่ยครับถ่ายมา ultra wide ระยะปกติ ระยะซูมครับรวมถึงซูมใกล้ๆ คือต้องบอกว่าขนาดกดดูจากหน้าจอนะครับ ก็ยังไม่เห็นความแตกต่างเลย ภาพที่ลงไปในคอมก็โอ้โห มันเหมือนกันโทนสีเป๊ะๆนะครับ คือตอนแรกคิดว่าอาจจะมีเรื่องของโทนสีอะไรพวกนี้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าลองถ่ายมาในสภาพแสงอุ่นครับในร้านอาหารนี่ก็ เหมือนกัน เส้นโซบงโซบะนะครับ มาเหมือนกันเลย นะ เหมือนกันเป๊ะ ระยะซูมสามเท่าก็เช่นเดียวกันครับรวมถึงการซูมที่ไกลออกไปอีกนะครับแบบ Space Zoom อันเนี้ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องของมือที่อาจจะแบบว่าบางครั้งถือแล้วสั่นไม่สั่นสั่นมากสั่นน้อยด้วยนะครับแต่ว่าคุณภาพที่ออกมาเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ คือถ้าเกิดมือนิ่งๆเหมือนกันหรือมีขาตั้งอ่ะผมว่าคงได้ออกมาเหมือนกันแหละซึ่งไอ้จุดเนี้ยสองรุ่นนี้อาจจะใกล้เคียงกัน นี่คือสูงสุดที่ Space Zoom สามสิบ เท่านะครับแต่ถ้าเป็นตัว Ultra นะครับต้องบอกว่าคนละเรื่องกันแต่วันนี้เราก็จะไม่มายุ่งกับ Ultra สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนเลือกซื้อ Ultra คงจัดไปแล้วแหละวันนี้ก็มาเทียบอีกสองตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าหลายคนยังคงแอบสนใจแล้วก็เอ๊ะจะเลือกตัวไหนดีเพราะว่าสองรุ่นนี้มันก็ต่างกันถึง ห้าพัน บาทเลยใช่ไหมนะครับโทนสีผ้าฟังก์ชันฟีเจอร์กล้องมาเท่ากันหมดนะครับมีโหมดการใช้งาน Hyperlapse Portrait Video Director View โหมด Pro เรียกว่าฟีเจอร์กล้องเท่ากับตัว Ultra นั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันไปเลยนะครับมากันครบๆและสองรุ่นนี้ก็โทนภาพโทนสีใกล้เคียงกันอีกนี่ก็เป็นเหมือนที่สองนะครับเหมือนเรื่องของ ยู ไอ การใช้งานฟีเจอร์เหมือนที่สองคือเรื่องของกล้องครับแทบจะไม่แตกต่างเลยอะเหมือนที่สามก็คือเรื่องของวัสดุงานประกอบแล้วก็สีสันครับเพราะว่า รอบนี้ Samsung เลือกใช้วัสดุเหมือนกันหมดเลย หน้าจอเป็น Gorilla Glass Victus Plus นะครับ เช่นเดียวกับกระจกด้านหลังก็เป็น Victus Plus ด้วย โดยจัดมาเป็นสีสีมาตรฐานเหมือนกันครับ มีสี Pink Gold นะครับผมแบบนี้ สี Green เขียวนะครับ อีกสองสีคือ Phantom Black และก็ Phantom White นะครับ เป็นขาวกับดำ แล้วก็มีเซตสีพิเศษที่สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ก็มีสีสีเท่ากันอีก มีสีฟ้า Sky Blue นะครับ สีม่วง Violet สีครีม แล้วก็สีกราไฟต์ที่เป็นสีเทาๆดำๆนั่นเองครับ นั่นคือสามเหมือนแล้วครับ คราวนี้ก็มาลองไล่ประเด็นที่มีความแตกต่างกันบ้างดีกว่า เพราะผมว่ามันน่าจะหมดแล้วนะ ไอ้ส่วนที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ยนะครับ อย่างแรกที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะตัดสินใจลำบากอยู่พอสมควรเหมือนกันก็คือขนาดตัวเครื่องหน้าจอครับ หกจุดหนึ่ง กับ หกจุดหก นิ้ว อันนี้เป็นอย่างแรกนะคือเรื่องของไซส์นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่อยู่บนหน้าจอด้วยแล้วแตกต่างกันก็คือเรื่องของความสว่างครับ อันนี้จะเป็นที่ตัวของ Galaxy เอส ยี่สิบสอง ครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวของ เอส ยี่สิบสอง Plus เนี่ยไปได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit เท่ากับตัว Ultra แต่ถ้าเกิดถามว่าเรามาใช้งานในบ้านในออฟฟิศในร้านกาแฟนะครับ ความสว่างมันจะใกล้เคียงกันครับ เพราะว่าในโหมดที่เพิ่มความสว่างขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย มันจะเป็นโหมดที่เข้ามาเสริมเวลาเราไปเจอกับแสงแดดจ้าๆช่วงกลางวันเท่านั้น เพราะเอาจริงนะครับ ความสว่างระดับ หนึ่งพันสามร้อย nit เนี่ยมันก็เพียงพอกับการใช้งานแล้ว แบบเวลาออกไปเจอโด่งเจอแดด เอาจริงคนเราก็ตากแดดไม่นานหรอก อย่างมากก็ออกไปถือกล้องถ่ายรูปแชะแชะแชะแล้วกลับเข้ามาใช่ไหมครับ คงไม่ยืนตากแดดกันนานๆ หรือว่าไปยืนดูมือถือใช้แบบโหยืนกลางแดด อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนคุมไซต์งานนะครับ เป็นวิศวกรก็ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะต้องแบบว่าถือใช้งานกลางแดดและความสว่างต้องมากหน่อย แต่สำหรับคนทั่วไปผมว่า หนึ่งพันสามร้อย nit เนี่ยมันก็สว่างพอเกินพอละ อ้าวตะกี้หลุดไปโฟกัสเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ ลืมมาอธิบายหรือพูดถึงเรื่องของขนาดในการจับถือพอดีมือนะครับ คือต้องบอกว่า เอส ยี่สิบสอง เนี่ยกับไซส์หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นะครับ มันพอดีมาก มันลงตัว ดูดิ ปึ๊บปั๊บ แต่ผมเองก็เป็นคนที่มือไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไซส์เนี้ยผมโอเคมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดถามว่าเป็นความรู้สึกที่มันขาดหายจากมือไปนานไหม ก็ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนที่แบบสเปคเรือธงในขนาดที่มัน compact หรือว่ากำลังพอดีมือขนาดนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับ ส่วนมากก็หยิบมาเป็น ซี โฟร์ เป็น Surface ใหญ่หนาหนักนะครับ มีสองจอกันไปใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ โอ้โห พอดีมากๆ พกพาสะดวกครับ ใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง ตรงไหนได้หมดนะครับ แล้วก็ด้วยการที่รอบนี้เนี่ยเขาออกแบบให้ตัวของ เอส ยี่สิบสอง นะครับ มีตัวเฟรมอลูมิเนียม armor อลูมิเนียมเนี่ยมันหนาขึ้น ทำให้เวลาจับหรือว่าถือเนี่ยมันก็เก็บได้เต็มเฟรมแบบนี้เลย บางคนก็มองว่ามันดูหนากว่ารุ่นที่แล้ว เพราะว่าตัวที่แล้วมันมีการเล่นลูกเล่นของการทำฝาหลังแบบ curve ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ไม่มีครับทำ balance เท่ากันหมด ถ้าเกิดเอามาเทียบกันอ่ะ มันจะรู้สึกว่าหนากว่า ตอนจับก็รู้สึกว่าเครื่องหนากว่าด้วย แต่ก็มีสิ่งหนึ่งครับที่ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง ไม่สามารถให้ได้ครับ ก็คือความเต็มตาเวลาใช้งาน เวลาที่ต้องการดูคอนเทนต์ เปิดสตรีมมิ่ง ดู YouTube นะครับ ดู Facebook เปิด Reel อ่านข่าวต่างๆ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus ครับ หกจุดหก นิ้วเนี่ย มันเต็มตากว่าไง แล้วก็เป็นไซส์ที่หลายๆคนน่ะคุ้นชินกันแล้วด้วย เพราะว่าตอนนี้แม้แต่ฝั่งของ Apple iPhone เองก็ยังหันมาออกมือถือหน้าจอใหญ่นะครับ พวกซีรีส์มาเป็นตัวมกตัว Max ใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันครับ มันคือเป็นไซส์ที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นชินกันแล้วในบ้านเรา คือหน้าจอใหญ่ มันก็ดูอะไรได้สบายๆตามากกว่าใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าต้องการจะเปิดตัวหนังสือใหญ่หน่อย พอจอใหญ่ก็อ่านง่ายขึ้นด้วย นี่แหละคือสิ่งที่ เอส ยี่สิบสอง Plus มีให้แต่ เอส ยี่สิบสอง มันขาดไป ซึ่งในการใช้งานนะครับ ดูฟีด ดูไทม์ไลน์นะครับ เปิด YouTube ดูพวกคลิปต่างๆ แล้วเนี่ย มันก็จะมาต่อถึงเรื่องของอายุแบตเตอรี่ และก็การใช้งานครับ ด้วยขนาดที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็น้ำหนัก มันก็เลยทำให้มีแบตเตอรี่ที่ห่างกันเกือบพันมิลลิแอมป์ครับ แบต สามพันเจ็ดร้อย ไหวหรือเปล่า เป็นคำถามที่คนคอมเมนต์เข้ามาอยากรู้เยอะมากกับตัวของ เอส ยี่สิบสอง ครับ หน้าจอ หกจุดหนึ่ง ชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ด้วยแล้วนะครับ มันอยู่ได้ถึงวันจริงเหรอ ใส่ซิม ห้าจี เข้าไปแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันทำได้ครับ ทำได้แบบพอดี <laughs> ก็คือ หนึ่ง วันน่ะ ถ้าคุณใช้งานเรื่อยๆเช้ายันเย็นน่ะ ประมาณช่วงค่ำๆเนี่ย ก็จะเริ่มโอเคแหละ ฉันรู้ว่าแกไม่ไหวแล้ว ต้อง ต้องหาที่ชงที่ชาร์จให้ ถูกไหม เรียกว่าโอเคกว่า เมื่อตอน Z Flip สาม โอ้โห ตัวนั้นเนี่ยนะ ถ้าวันไหนงานเข้าเยอะๆ ต้องเปิดมาเช็คนู่นเช็คนี่นะ บ่ายๆก็ร้องเรียกหาที่ชาร์จแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าอ่ะมีสองอย่างที่ดีขึ้นก็คือชิปเซตประหยัดพลังงานมากขึ้น แล้วก็ตัว panel จอเหมือนกับว่ามีระบบช่วยประหยัดพลังงานลงอีกหน่อยนึงนะครับ ทำให้ไม่ได้กินแบตมากนัก ก็เลยอยู่ได้หนึ่งวันครับ ถ้าเกิดใช้น้อยจริงๆก็อาจจะมีถึงกลางคืนได้เหมือนกัน แต่จะลากไปวันที่สองเนี่ย โอ้ยาก ส่วนตัวของ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus นะครับ ที่แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ โอเคนะครับ ตัวนี้อาจจะมีเรื่องของจอที่ใหญ่ขึ้น กินไฟขึ้นมาอีกนิดนึงแหละ แต่ว่าเอาจริงแล้วเรื่องของการใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้คือถึงดึกๆก็โอเคครับ วันไหนใช้น้อยค่ำวันที่สองก็ยังได้อยู่ ไม่ใช่ปัญหาเลย ขนาดตัวเครื่องไปแล้วหน้าจอการจับถือใช้งานนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ตามสเปค ชาร์จไวไม่เท่ากันครับ ตัวของ เอส ยี่สิบสอง ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ เอส ยี่สิบสอง Plus เนี่ยจัดได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์ แต่ว่า สอง รุ่นนี้อาจจะเปรียบเทียบกันตรงๆไม่ได้ครับ เพราะว่าขนาดแบตเตอรี่ไม่เท่ากัน ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเสียบชาร์จไปแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นมาอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่า เอส ยี่สิบสอง Plus เนี่ยอาจจะได้แบตเป็นมิลลิแอมที่มากกว่าก็ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ระบบของตัว Samsung นะครับกับการชาร์จไวเนี่ยเขาใช้เป็นแบบแบตเตอรี่ก้อนเดียวอยู่ ไม่ได้เป็นแบบ Dual Cell เหมือนค่ายจีนนะครับที่แบบว่าชาร์จเข้า สอง ก้อน เลยจะไวกว่าปกติมากนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาการชาร์จนะครับในช่วงต้นเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ เรียกว่าไม่เกินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกครับที่ระบบชาร์จไวทำงานแบบเต็ม speed นะครับ หลังจากนั้นก็จะลดเรื่องของกำลังไฟลงมาครับเพื่อช่วยรักษาอุณหภูมิแบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องของอายุแบตเตอรี่ไม่ให้เสื่อมเร็วด้วย มันก็เลยใช้เวลาในการชาร์จจากศูนย์จนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณชั่วโมงนิดๆเหมือนกัน นี่แหละครับคือความเหมือนและความแตกต่างของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสอง Plus นะครับ โดยสิ่งที่หลายคนกังวลกันมากๆ ก็จะมีเรื่องของกล้องอายุแบตเตอรี่การใช้งาน ซึ่งก็บอกได้ว่าตัวของกล้องเนี่ยแทบจะไม่ต่างครับ ถ่ายออกมาโทนสีความละเอียดเท่ากันเลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานเราแล้วแหละ แต่ว่าต้องบอกว่าตัวของ เอส ยี่สิบสอง ใครที่แบบว่าใช้งานหนักๆนะครับ วันหนึ่งอ่ะสุดๆและไม่ได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับ ส่วนตัว ยี่สิบสอง Plus ก็อาจจะมี spare ให้ใช้ตอนถึงช่วงกลางคืนนะครับ ดึกๆได้บ้างเหมือนกันอ๋อเกือบลืมสิ มีเรื่องของราคาด้วยใช่ไหมคนตัดสินใจเรื่องนี้กันพอสมควร เพราะว่า สอง รุ่นนี้เนี่ย เอาจริงคือทั้ง สาม รุ่นเลย มันต่างกันตัวละ ห้าพัน บาท สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ กับตัว เอส ยี่สิบสอง ใช่ไหม แล้วก็ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ตัว เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับ ขยับไปตัวท็อปก็คือตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้าซื้อเครื่องไปแล้วนะครับ จะไม่ซื้อเคสมาใส่เครื่องเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดริ้วรอย ป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ก็จะยังไงอยู่ วันนี้เราก็เลยมีเคสครับมาแนะนำโอ้ โหมากันเยอะเลย นี่ครับผมเป็นเคสจาก Vgadz ครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหล่าบรรดาเคสต่างๆครับ มันไม่ได้มีแค่ออกแบบมาเพื่อป้องกันตัวเครื่องนะครับ จากอุบัติเหตุแล้ว บางทีก็เพิ่มความทนทานความแข็งแกร่ง เคสบางอันนี่ยังกับเป็นชุดทหารนะครับ ไปใส่เกราะกันเลยทีเดียว เรียกว่าจะทำหล่นเฟี้ยงกับแค่กำแพงครับ โมโหกัน โอ๊ยมาไว้แล้ว โมโหเจ้านาย โมโหแฟน เฟี้ยงใส่กำแพง ก็ไม่พังแน่นอนครับ เพราะว่าเคสมันหนามากๆ และที่บอกว่าตัวเคสเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของการป้องกันตัวเครื่องครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีการออกแบบให้นะครับ มีฟังก์ชันฟีเจอร์เพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีเคสกันกระแทกนะครับ วี อาร์ เอส สำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series จากที่ วี แก๊ส ดอท คอม นะครับ ผู้นำเข้าเคสมาแนะนำกัน จุดเด่นก็คือเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ ใส่ง่ายปกป้องได้รอบด้าน คลุมทั้งบริเวณหน้าจอแล้วก็เลนส์กล้อง นอกจากความทนทานของตัวเคสนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องนะครับ ให้เก็บบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตรถไฟฟ้านะครับ สูงสุดได้ สามถึงสี่ ใบ ซึ่งรุ่นที่เป็นไฮบริดเนี่ยก็จะมีขาตั้งให้ใช้งานด้วย พร้อมกับตัวล็อกให้ตั้งได้สบายไม่ล้มง่าย ส่วนจุดอันตรายก็คือสีมุมของตัวเครื่องกับตัวเคสนะครับ มีการออกแบบระบบดูดซับแรงกระแทก หรือ Shock Absorbent สำหรับเคส วี อาร์ เอส นะครับรุ่น Damda Glide เนี่ยก็จะมีแค่ช่องเก็บบัตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวเคสความหนาความแข็งแรงทนทานเนี่ยก็เหมือนกับรุ่นไฮบริดจะขาดไปเพียงขาตั้งเท่านั้น ส่วนใครที่อยากได้ตัวเคสที่มีความบางลงมาหน่อยนึงนะครับ ลองมาดูตัว วี อาร์ เอส Terra Guard อันนี้ก็จะเป็นเคสสีดำดีไซน์สปอร์ต เป็นการผสมผสานระหว่างวัสดุโพลีคาร์บอเนตและก็ ที พี ยู นะครับ ช่วยดูดซับแรงกระแทก และออกแบบให้ตัวปุ่มกดครับด้านข้างเนี่ยกดได้ง่ายไม่ต้องใช้แรงมาก ขอบเคสหน้าหลังก็ยกสูงกว่าหน้าจอและกล้อง ไม่ว่าจะเป็นการวางคว่ำหรือวางหงายครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวเครื่องจะสัมผัสกับพื้นผิว เพื่อการันตีความแข็งแรงนะครับ ผ่านการทดสอบ drop test ที่ความสูงระดับ สี่ ฟุตได้สบายๆ ส่วนใครที่ต้องการแบบ low profile หน่อยนะครับ เน้นความบาง ความสวย ความใส อยากโชว์สีเครื่อง ก็ลองมาดูตัว วี อาร์ เอส Terra Guard Crystal ตัววัสดุและก็ความทนทานครับไม่แตกต่างจากรุ่น Terra Guard สีดำ แต่ก็จะได้เรื่องของความบางเบาครับ แล้วก็การโชว์สีสันของตัวเครื่องมากกว่า
สำหรับใครที่ต้องการจะติดฟิล์มหน้าจอด้วยนะครับผมอันนี้แนะนำให้ใส่ตัวเคสของ วี อาร์ เอส ครับก่อนจะติดฟิล์ม เพราะว่าการออกแบบของตัวเคสเนี่ยมันมีขอบด้านข้างยกสูงขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเครื่องแบบรอบด้านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการจะติดฟิล์มเนี่ยการใส่เคสเข้าไปก่อนก็ช่วยให้ติดฟิล์มกาวหรือฟิล์ม ยู วี ได้ตรงขึ้นกว่าเดิมด้วย ใครจะใช้งานพวกฟิล์มกระจกนะครับกาว ยู วี หรือว่าฟิล์มเต็มจอนะครับขอบโค้ง ลองเช็คดูก่อนว่าขนาดฟิล์มเนี่ยพอดีกับตัวเคสหรือเปล่า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการขอบเคสดันฟิล์มออกมานั่นเองครับ
โดยราคาของ วี อาร์ เอส Damda Glide Hybrid นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนรุ่น Damda Glide นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รุ่น Terra Guard สีดำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ Terra Guard Crystal นะครับอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท สินค้าของ VGAS นะครับมีรับประกันการใช้งาน หนึ่ง ปี สามารถสั่งซื้อผ่านที่ วีแก๊ส ดอท คอม ได้นะครับผม หรือจะเป็นพวกที่ Loft Britain Power Mall หรือว่า The Gadget ก็มีเหมือนกัน และสำหรับแฟนๆของช่อง droidsans นะครับสามารถใส่โค้ดรับส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก VGAS ได้ด้วยครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยตอบคำถามที่หลายคนกำลังค้างคาใจอยู่ว่าจะเลือกซื้อ เอส ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสอง plus ดี มันมีความแตกต่าง เราความแตกต่างความเหมือนมาเปรียบเทียบกันแบบทุกประเด็นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์มาสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวมาช่วยตอบให้ หรือถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจได้แล้วนะครับ จองเครื่องรุ่นไหนไปสีอะไรก็มาบอกกันได้นะฮะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่อง droidsans ด้วยละกัน ไว้กลับมาเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ